<coughs> มาดูอีกแปลงนะครับที่ว่าวันก่อนฝนตกน้ำท่วมนะครับ ช่วงวันที่ 2 3 กรกฎาคม 63 นะครับ ขนาดเป็นลูกอยู่น้ำท่วมถึงยอดนะครับ อันนี้ก็แปลงเนี้ยก็จะเป็นแปลงที่ ก็มีหลาย นะครับ มีหลายอายุนะครับ ก็ คือซื้อมาอีกทีบางต้นเนี่ยก็ อายุเกือบ 20 ปีนะครับบางต้นก็ อายุ 6 ปี 4 ปีนะครับ นี่ก็ต้นนี้ก็อายุเยอะ ต้นใหญ่ ลูกก็เยอะนะครับ ลูกเยอะเราดู ลูกจะอยู่ข้างบน นะครับมองไม่ค่อยเห็น แปลงนี้ก็ตัดไป มีดที่ 6 แล้วนะครับ มีดที่ 6 ก็เริ่ม น้อยลงนะครับ บางต้นก็ตัดหมดเกือบหมดแล้วเหลือลูก2ลูก นะครับคือปีนี้เหมือนที่บอกครับ ปี 63 เนี่ย ทุเรียนทวายทำยากมากนะครับ แต่ละต้นเนี่ย มีรุ่นลูกเป็น 3-4 รุ่นนะครับ เนี่ยลองดู ลูกยังเล็กอยู่เลยบางต้น ยังเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น5 ปีนะครับ ก็ นะต้นเล็กๆนะครับ เพิ่งปีที่แล้วทำทวายได้ไว้ต้นละ 5-6 ลูก ปีนี้ก็ไว้เยอะขึ้น นะครับก็คือการทำ ทุเรียนเนี่ยนะครับวิธีการว่าเราจะไว้ลูกกี่ลูกเนี่ย ให้นับจำนวนใบนะครับก็คือ ใบเนี่ยนะครับ จะต้อง 200 ใบต่อ1ลูกนะครับ เพราะว่า ทุเรียน1ลูกเนี่ยมันใบของมันเนี่ย200 ใบจะผลิตอาหารนะครับโรงอาหารก็ส่งมาเลี้ยงลูกนะครับ อันนี้จริงแล้วตัดไปเกือบหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีดที่6แล้ว นะครับ คือทุเรียนที่บ้านเนี่ยมัน ออกไม่พร้อมกันเพราะว่าไล่ทำทีละแปลงทีละแปลง ที่ทำทุเรียนทวายเนี่ยก็มีอยู่ 6-7 แปลงนะครับ ทีนี้มันก็เลย คนงานพม่ามีอยู่3คนก็ไล่ทำไปทีละแปลงทีละแปลง ก็มันก็เลยออกไปพร้อมกัน แปลงนี้น่า ก็จะเป็นแปลงที่ลงสารทำทวายก่อน มันก็เลยได้ตัดก่อน ที่นี่ ของฝั่ง ที่บ้านเนี่ยก็จะใช้เชือกสีเหลืองในการโยงกิ่งนะครับ จะได้ไม่มั่วกับ เพราะว่าแปลงข้างๆเนี่ยเขาใช้ สีแดง เวลาคนมาตัดทุเรียน เราก็บอกเขาได้เลยว่าของเราเนี่ย ใช้ ไอ เชือก นะครับ โยงสีเหลืองก็ เขาก็ไล่ตัดเฉพาะสีเหลือง อันนี้ก็เกือบหมดแล้วแปลงนี้นะครับ อันนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมถึง ตรงนี้ก็ท่วมเยอะ อันนี้ก็ นี่ข้างล่างนี้ท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมมิดเลยนะ ท่วมมิด ก็ตอนที่มาดูเนี่ยนะครับ ขยะ ที่พวกเศษหญ้าเศษอะไรนะ ติดอยู่บนปลายทุเรียนเลยนะ ลูกทุเรียนเนี่ย ติดหมดเลยนะครับ แล้วก็พอ เนี่ยเช่นต้นนี้ เนี่ยท่วมมิดเลย ต้นนี้ก็ท่วมมิดเหมือนกัน บางลูกก็เป็นท็อปนะ เพราะว่า คือพอน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ตอนนั้นคือฝนตกแล้วมาฉีดยาไม่ได้ บางลูกก็เลยเป็นท็อป เพราะอันนี้มันติดกับคลอง ฝั่งนี้คลอง นะครับ น้ำขึ้นมาระดับตอนท่วมตอนฝนตกหนัก ตอนวันที่2ที่3ธันวาคม63เนี่ยนะครับ ท่วม มีแปลง ก็แปลงนี้ตัดไป6มีด เมื่อวานเพิ่งตัดมีดที่6ไป แต่ปรากฏว่า ตัดไม่ได้เยอะ ตัดอยู่ฝนตก นะครับ ก็รอตัดอีก ครับ โอเค